สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเรื่องเศร้าเกี่ยวกับวงการหมอลำทางภาคอีสานบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้อง ก็ได้มีชาวบ้านเพิ่นไปหาปลาอยู่ในคลองคูเมืองข้างวัดบูรพาภิราม อยู่ติดกับเทศบาลจังหวัดร้อยเอ็ด ทีแรกเพิ่นก็บ่คิดว่าแม่นศพดอกพี่น้อง เพิ่นก็คิดว่าหุ่น เพิ่นก็เอาไม้เขี่ยๆ เบิ่ง เพิ่นก็ตกใจพี่น้อง เป็นศพ เพิ่นก็เลยฟ้าวแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ พบว่าเป็นศพผู้หญิงลอยคว่ำหน้า ใส่เสื้อยืดสีดำ กางเกงสีเทา ขายาว พายกระเป๋าผ้าสีดำ เบื้องต้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเก็บกู้ศพขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็พบว่าในกระเป๋าของผู้เสียชีวิตมีเงินอยู่ 17,000 บาท แล้วก็พบพวงกุญแจบ้าน แล้วก็มีบัตรประชาชนอยู่ในนั้นนำ ชื่อในบัตรประชาชนว่านางสาววันดี สถานอาจ อายุ 40 ปี เป็นนักร้องหมอลำคณะหนึ่งประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บกู้หลักฐานเพื่อไปพิสูจน์ทราบอีกเทื่อหนึ่งว่าบัตรประชาชนกับโตผู้เสียชีวิตนี่เป็นชื่อเดียวกันบ่ สาเหตุของการเสียชีวิตเกิดจากอิหยัง มีผู้ใดทำร้ายบ่ เจ้าหน้าที่ก็สิมาแจ้งให้ทราบอีกต่อไป